เสน สินรินทร์ สเตชั่น
ฝากก่อนลุงพลไม่ใช่
ก็เป็นช่วงของการเดินทางมาส่ง พี่น้อง FC นะครับวันนี้ก็ทางลุงพล
อย่ากอดอย่ากอดอันตราย กอดป้าแตนไม่มีปัญหา
ทำไมไม่เรียกมาถ่ายหมดล่ะแม่ แล้วใครจะคุ้มครองอ่ะ
ติดอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว
เนี่ย
เราออกจากนี้เที่ยง
เราเสียสละเพีย
ใช่
ให้ ถ่าย
เออ
พ่อเปล่าถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ถ่ายให้ก็ได้ครับ
เออนี่ไงเดี๋ยวพี่ถ่ายให้โอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราถ่ายมาพี่
เอามา เอา
แอบของเปาก็ได้อ่ะไม่เป็นไรถืออ้วน อ่ะนี่ก็ได้
โอเค
ลองไป
โอเคครับหนึ่งสองสามเอา mini heart ครับ นี่โอเคครับผมหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลอดภัยครับ
ครับ ป้าอ้วนครับขอบคุณครับครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทางปลอดภัยนะครับ
คุณแม่นะ
ป้าอ้วนไปที่กรุงเทพก่อนแล้วไป
แม่
นี่ไงนี่ไง
มาแล้วก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ ชอบเดินทาง
ตอนมาก็โดนทิ้งไป ก็เลย
นี่ก็
เหรอ อุ้ยไปนะ
เป็นนักมายากลนะฮะ
แต่ว่าตาม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
หน้าเขาจะจัดเต็ม
ใหญ่กว่าเดิมมาเรื่อยๆ
ครับ
ให้เขาตามนกปีนี้ให้เจอหมอ
เอ้านกเอาไว้ไหนนกอ่ะ
มันบินแล้วมันบินหายไปแล้วเมื่อคืน
เหรอ เหรอ
ทำไมลุงพลถึงทำกล้วยหายเนี่ย
ครับ
บรรยากาศด้านหน้าครับข้างบน
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ปีหน้าคงต้อง
ครับผม
ถ้าทัวร์เขาจะกลับอย่างเงี้ยให้เขา ทำเมนูไว้เราจะทำให้รอเลย จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ
ครับ
กันนะ
ครับผม
ไปโชคดีโชคโชคแต่ปีหน้าเจอกันใหม่
ครับ
เออโชค
ครับ
เออพี่มนต์
ครับ
โอเคก็สนุกเดี๋ยวปีหน้ามาสนุกใหม่
ครับผม
จ้าจ้า
ทางปลอดภัยครับ
อ่า
ไม่
คนละครั้งน้ำมันคนละถัง
เสียงหัวเราะ
นะ
เสียงหัวเราะ ไพเราะเนาะเสียงหัวเราะของ เสียงหัวเราะของเด็กกระเป๋า
เออนานๆเจอกันที
นานเจอกันที สาวปานนะสาวปานกกอก
ไปแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะมี คุณยายสมร
ไปเด้ดูไลน์ด้วยนะคะ
ครับ ไม่ได้เปิดเลย
ก็ไหนในกองไปรับ
สาว
ใครว่าเข้าห้องน้ำ ถ่ายรูปให้หน่อย ใช่เอากล้องบนนี่แหละ
อีกคันหนึ่งทราบข่าวว่านะครับเกิดมีปัญหานะก็คงจะไปเจอ กันที่จังหวัด อุดรนะครับ ในหมายเลขทะเบียน นะนำโชค0462ครับสำหรับบัสคันนี้
ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่
ปลอดภัยครับ
ก็จะเป็นช่วงของการ
แล้ว
ส่งลาพี่น้อง FC นะครับ
พี่เสกก็จะไปเหมือนกันใช่ไหมนี่
ก็ฝากทาง
ขอบคุณอาจารย์เสนะครับ
อาจารย์เสก
คุณทุกท่านด้วยครับผม
พี่น้อง FC ของเรา
อีกคันหนึ่งน่าจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อน
ใจ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เสนก็ขึ้นเครื่องกลับเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับ เครื่องรถยนต์
ครับ ยายสมรไม่กลับพร้อมอาจารย์เสนเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับลุงเลย ยังไม่สนใจเลย
เดี๋ยวสวนไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะจะไปไหน
สั่งลากี่รอบแล้ว
หมอยังไม่พอ ค่อยต้องเอาอีก ก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลุงเลยทัวร์ยังไม่ได้ลงเลย ต้องให้ทัวร์ลงนิดนึง
ไปแล้ว
ไอ้พ่อ ไอ้ลูกไปนอนน้ำเด้อ
ครับ จะให้ทัวร์ลงยังไงทัวร์มันไกล
นั่นเอง พ่อ หาลูกในเด้อ
บอ
ไอ้ไปนอนน้ำแน่
ไม่รับนะ
เอ๊ะรับแน่
ครับ
นั่งอยู่ในรถทัวร์ก็นะ
ครับ
ได้
เราก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ขนลุก ขนลุก
ก็คือ
แล้ว
ต้องพัฒนาพื้นที่ต่อไปเพราะว่าปีหน้าเข้ามาก็ต้องอยากเห็นความสวยงามเพิ่มขึ้น
ครับ
ต้นไม้ก็ ต้องเอามาปลูกเพิ่มขึ้น ให้ลานองค์ปู่เย็น
ลมรื่น
ครับมันจะร่มรื่น ต้น มีครับ คือตอนนี้อยากเลี้ยงต้นที่มันสูงๆก่อน ใช่ครับถ้ามันสูงเหมือนกับต้นเนี้ย เขาเรียกต้นกันเก่าใช่ไหมต้นกันเก่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครพนม ก็เลี้ยงกันเก่าให้มันสูงก่อนครับ แล้วทีเนี้ยข้างในมันจะเย็นนะครับความหมายคืออยากให้ต้นไม้มันขึ้นมา
มาไม่ได้ถูกหนู มันไม่โดนหนูมันไปนู่น
เป็นกำแพงกับต้นไม้ก่อน
มาจะถ่ายให้มันไม่ได้โดน
ครับ เพราะบางทีถ้าเรามาร้อนๆแล้วก็อยากจะไปอยู่ในร่มด้วยครับก็เลยคิดว่า มันน้อยคนน้อยด้วยตอนเนี้ยเราทำกันเองทุกอย่าง ครับ
ไปถ่ายเลยเดี๋ยวลุงไม่ว่างไหนเดี๋ยว
ครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ ทางปลอดภัยนะครับอาจารย์เสน
ครับครับครับ
ขอบพระคุณมากที่มาช่วยงานครับครับครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น